ทำเอาช็อกวงการบันเทิงในวันนี้เมื่อ 9 ปีก่อน เมื่อคาสโนวาหนุ่มชาคริตแย้มนาม ประกาศหมั้นกับดาราสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริแบบสายฟ้าแลบ และเตรียมเข้าพิธีแต่งงานภายในปี 2549 หลังสปาร์กรักกันกลางกองถ่ายทำละครเรื่องผู้พิทักษ์รักเธอ ภายในเวลา 3 สัปดาห์ แต่ให้หลังเพียง 5 เดือน วิวาห์ที่วาดไว้กลับล่ม ฝ่ายชายประกาศถอนหมั้น และไม่มีใครทราบสาเหตุการเลิกราที่แน่ชัดนอกจากคนทั้งคู่ค่ะ วันนี้ครบรอบ 8 ปีของการจากไปของนักร้องอมตะเจ้าของเพลงดังม่านไทรย้อย เพ็ญศรี พุ่มชูศรีหรือป้าโจ๊ว ซึ่งเสียชีวิตในวัย 78 ปีจากหลายโรครุมเร้า ทั้งอัลไซเมอร์ เบาหวาน และเส้นเลือดในสมองแตก จนต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลยาวนานหลายปี เพ็ญศรีประสบความสำเร็จสูงสุดจนได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน มีผลงานในวงการเพลงกว่า100 เพลงตลอดระยะเวลา 50 ปี จนได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงเมื่อปี 2534 ค่ะ